สวัสดีจ้า
สวัสดี จ้า
ตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวมากอ่ะ เฮ้ย ไหนซัมเมอร์อยู่ไหน นี่ไงซัมเมอร์ ไปกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
โอเค อะไรอะลูก
แป๊บนึงหนูพิมพ์ก่อน
ฮะ อ๋อ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหน่ากลัวเหรอ หนูกลัวเหรอ
กูความมืด
เหรอ โอเค ไปกัน ระวังด้วยนะ มองหากุญแจสำหรับประตูทางออก เขาบอกว่ามองหากุญแจ เพื่อน เพื่อนยืนทำอะไร ซัมเมอร์มาดูเพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
ไหน
เนี่ย นี่ไง เขาบอกว่าให้มองหากุญแจ เดี๋ยวพ่อหากุญแจก่อน เราต้องลงไปข้างล่างนี่แหละ มา
หนูลืมกลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อหากุญแจ
มันจะมีตัวอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ พ่อมองหาก่อน มาเลยซัมเมอร์มาเลย
ดูข้างหลังก่อนได้ไหม
ไม่มี ไม่มีเลย
เฮ้ยทำไมประตูตรงนี้มันเปิด
ตรงไหนอะ เฮ้ย อ๋อ เราต้องหากุญแจตามห้องนี่แหละ ใช่แล้ว นี่ไงกุญแจซัมเมอร์เจอกุญแจแล้วมาเลย
ไหน ห้องไหน
อ้าว หนูไปไหนแล้วล่ะ
ก็หนูอยู่ที่เดิม
เดินไป เดินตรงไปอีก เออ นั่นแหละ เดินไป เดินไป อะไร ไม่มีอะไรเลย
หนูกลัว
เดินอ้อมไปฝั่งนู้นแหละ นั่นแหละถูกต้อง
หนูกลัว
มาเลยเลย พ่อยืนดูอยู่ เฮ้ย หากุญแจอะไรอ่ะ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว นี่ พ่อยังไม่ได้กุญแจเลย อุ้ย
เอานี่ไงกุญแจ
อ๋อเหรอ อ๋อ ตามมาแล้ว ตามมาแล้วเนี่ย
หนูไม่กล้า
เราต้องเข้าประตูตัวไหนอ่ะ
พ่อหนูไม่กล้า
โอเค โอเค โอ้ย เปิดประตู ประตู ประตู
มันเป็นคนไข้
ใช่ เป็นคนไข้เนี่ย น่ากลัวมากอ่ะ นี่เหรอ เฮ้ย โอ้ เกือบ
หนูกลัว
โอ้ มา นี่ โอเค มา ซัมเมอร์มาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงได้ไหม แป๊บนึง แป๊บนึงนะ พ่อแป๊บนึง
อะไรอะลูก ไปกัน อะไร
หนูหนาวด้วย
ว้าเหรอ ไปกันเลย นี่ขึ้นตรงนี้มา ตามพ่อมา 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 เฮ้ย อะไรตรงนี้ นี่ไง ไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้
หรือว่าเราหลงทาง
นี่มาตรงนี้ มาตรงนี้
ไหน
ตามพ่อมา
ไหน
มา ตามพ่อมานี่
ไหน
ตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง มีเพื่อนอยู่ เฮ้ย เราไม่ต้องกลัว เรามีเพื่อนอยู่ มา ซัมเมอร์อยู่ไหนอะ ซัมเมอร์อยู่ไหน โอเคมาแล้วไปกัน ฮึบมา โอ้ยตัวนี้เล็กมาก อุ้ยอุ้ย อย่าโดนเลเซอร์นะ ซัมเมอร์มาเลย
นี่มันไก่
เหรอ ระวังอย่าโดนเลเซอร์
เลเซอร์เหรอ
ใช่ เลเซอร์สีเขียว
มันไม่ใช่เลเซอร์อ่ะมันโดนน้ำมันนี้มันก็กลายเป็นน้ำเหมือนกันแหละ
หรอ
เนี่ยอันนี้เห็นไหม
ไม่ใช่เลเซอร์เหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าอันนี้คือเพราะว่ามันโดนน้ำแล้ว
อ๋อโอเค โอ้ยท่อเล็กมาก ระวังระวัง
อันนี้ห้ามโดน
อะไรอ่ะ
นี่ห้ามโดนน้ำ
อ้าวแล้วทำจะไปยังไงไม่ให้โดนอ่ะ
อึ๊บ
เฮ้ย ทะลุไปได้ไงอ่ะ
หนูกระโดดข้ามแบบอันนั้น
อ๋อ
อึ๊บ
เราต้องโดดไปด้านข้างเหรออ้าวทำไมเพื่อนโดนได้
ไม่เพื่อนก็ใช้ Robux
อ๋อนี่ไงเราต้องไปตอนที่ มันไม่สีเขียวมาก ไปกัน
เพื่อนใช้ Robux ต่างหาก
เหรอมันคืออะไรอะ Robux อะ ไปเลยไปเลย นี่ไง
มีใครไหม
มีใครไหมระวังด้วยนะ
พ่อแป๊บหนึ่งหนูดูก่อน
โอเค โอเคโอเค อุ้ยอะไรอะ ปิดการรักษาความปลอดภัยในโรงอาหารเพื่อหลบหนี ปิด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 นี่กดปุ่มต้องกดปุ่มสีแดง เราต้องกดปุ่มสีแดงนะ
พ่อแป๊บหนึ่งหนูเขา
โอ้ยมาแล้วมาแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่งระวังกล้วยด้วย อุ้ยกดไม่ได้อ่ะ อุ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย ฮึบอ๋อ
พ่อต้องดูหนูด้วยนะพ่อดูหนูก่อนนะพ่อดูหนูก่อนนะเข้าใจไหม พ่อดูหนูก่อนนะ
อะไรอ่ะ โอ้ ไปกัน
ถ้างั้นหนูลองเล่นก่อน
โอเคไปกันไปเลยไปกดปุ่มสีแดง ต้องกดปุ่มสีแดงก่อน กดปุ่มสีแดงก่อน อ๋อทำไมพ่อกดไม่ได้อ่ะ ทำไมกดไม่ได้เนี่ย
อ๋อรู้แล้วมันต้องไปใกล้ๆ ยิบ อ๋อมันใกล้
ไปเลย
มันกดไม่ได้จริงๆ
มันกดได้ไหมพ่อกดไม่ได้นะเมื่อกี้อ่ะ นี่ไงกดได้แล้ว
แล้วกดไม่ได้
พ่อกดได้แล้วกดได้แล้วแล้วไปทางไหนต่อ ไปทางไหนอะ
หนูกดไม่ได้สักทีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พ่อหนูกดไม่ได้สักที
รอนี่ไงตามมาแล้วเนี่ยโอ้นี่นี่นี่
หนูกดไม่ได้สัก
เอ้ยนี่นี่นี่อ๋อเราต้องมาขึ้นตรงท่อ
หนูกดไม่ได้สักที
ได้ไหม อ้าวตกโอ้ย
หนูกดไม่
เราไปไหมไปไหม มานี่อุ้ยไง เราปีนขึ้นตรงท่อนะครับทุกคนครับไปเลย อ้าวตกอีกเอ้ยเกือบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีนปีน อึ๊บ นี่ เกือบแล้ว อ้าวอ้าวตกอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย มันตกบ่อยจังอะ ตกบ่อยเกินอะ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บนี่ ไปเลยครับ อ้าวทำไมมันตกอีกเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปไปไปวิ่ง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  ยึบนี่ ดูซิมันจะตกอีกไหม เอ้า อะไรเนี่ย What? อะไรกันครับทุกคนครับทำไมมันตก มันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมมันกระโดดไม่ได้อ่ะ นี่อะไร ทำไมกระโดดไม่ได้ อ๋อนี่ไง โอเคไปกัน เฮ้ยไปกันต่อเลย อันนี้เราต้องไปทางไหนอะ ฟังดูเหมือนอ๋อเดี๋ยวเราต้องเลือกเหรอ ลองดูสิ อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อันนี้เราต้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ลองดูสิ อันไหนกันดีนี่ไงอะไรอะ เฮ้ย ขวาน มีขวาน อ๋อนี่ไง เฮ้ยซอมบี้โอ้ ฆ่าซอมบี้นี่นี่นี่ ซอมบี้ซอมบี้ อุ้ยฟันฟัน นี่ต่อสู้กับซอมบี้ นี่ นี่ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหลือสองตัว เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ เออเอาเลือดทำไมไม่ลดเลยอะเอ้ยนี่ เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย นี่โอ้เกือบไปแล้ว ยอดมากอะ สุดยอดสุดยอด ซัมเมอร์มาดูพ่อเลยไหม เสร็จยัง เฮ้ยอันนี้มันมีกับดักด้วยนะระวังด้วยนะครับทุกคนครับ เฮ้ยนี่ไปเลยเฮ้ยเกือบตก โอ้ เฮ้ยแล้วเราต้องไปทาง แต่มันลื่นกล้วยแน่เลย ต้องไปฝั่ง ไปฝั่งนี้เลยไปเลย นี่เราต้องมาฝั่งนี้ ระวังกับดักระวังกับดักมันจะมีหลุมอยู่ตรงกลางด้วยนะครับทุกคนครับนี่ไง มีลาวาด้านล่าง ระวัง ไป ฮึบ เราก็จะเข้าตรงนี้ เราก็จะลงไปตรงนี้ไปเลย อะไรอีกอะ เฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ฮึบ เหมือนเป็นลูกดอกเลย ระวังด้วยนะเอ้ยนี่
ไหนอะลูกดอก
เนี่ยเหมือนเป็นลูกดอกเลยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะนี่ไงซัมเมอร์ว่าอะไร
ลูกดอก
ลูกดอกใช่ไหมลูกดอกยาพิษเนาะใช่ไหม เหมือนเป็นลูกดอกยาพิษแน่ แล้วเราต้องไปฝั่งไหนเนี่ย อ๋อเราไปฝั่งนี้ เฮ้ยเชี่ยกระโดดไป เฮ้ยอย่า ต้องดึง ตรงนี้ ดึงตรงนี้แล้วไปยังไงอ่ะ ฮึบ เฮ้ยระวัง เฮ้ยมีตัวอะไรไหมเนี่ย แล้วเราไปยังไงอ่ะ ตรงนี้เราจะไปยังไงเนี่ยอ๋อ ไต่เชือกไปเหรอ โอ้เราต้องไต่เชือกไปนะครับทุกคนครับ นี่ระวังระวังต้องไต่เชือกตรงนี้ไป เชือกเล็กมาก เฮ้ย ไป โอ้ด้านล่างมีลาวาระวังตก ด้านล่างมีลาวาด้วยไป นี่ ไปเลยไปเลย ฮึบเอ้า โดนอะไรเนี่ย โอ้ยต้องไปใหม่เลย เมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้ครับ โดนขวัญเหรอไป โอ้เชือกก็เล็ก ลาวาก็น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ย ไปนี่ เราก็จะถึงแล้ว อันสุดท้ายอันสุดท้ายไปนี่ ไปกันต่อ แล้วไปฝั่งไหนเนี่ย เฮ้ย อ้าว ไปได้สองทางเลยเหรอ เอาฝั่งนี้แหละ ไป เฮ้ย อะไรอ่ะ ไปฝั่งนี้ดูซิอ๋อ ทางตัน เฮ้ย ไม่ตัน ไม่ตัน นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย อึ๊บ อ้าว โดน ลองไปฝั่งขวาดูสิ เมื่อกี้ไปซ้าย อ๋อ มันน่าจะเป็นทางอ้อมเหมือนเดิมนะครับ ทางอ้อมน่าจะ นี่ไง ต้องมาฝั่งนี้ เอ้ย เพื่อน เฮ้ย เพื่อนโดนขัง
ไหน
นี่ไง เนี่ย เพื่อนโดนขัง
จริงๆ
ใช่ แล้วเราจะช่วยยังไงอ่ะ มีกับดักด้วยนะ เรามาฝั่งนี้ อ๋อ เมื่อกี้เราไปผิดทาง ต้องมาฝั่งนี้ ฮึบ นี่ นี่ นี่ไง เราก็จะมาฝั่งนี้ ปึ๊บ โอเค เรามาฝั่งนี้ อ้าว ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยอ่ะ เขาไม่ได้ให้ช่วยนะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไหน ไหน
นี่ไง มีไฟไหม้ไปด้วย มีท่อน้ำ เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย คุณหมอ เจอคุณหมออีกแล้ว ไปวิ่ง คุณหมอ คุณหมอ วิ่ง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  คุณหมอตามตัวเรา ตามมาแน่เลย นั่นไง เฮ้ย ถืออะไรมาก็ไม่รู้ ไปไปวิ่ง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 
ทำไมตอนนั้นพ่อหยุด
พอหยุดดูนี่ไง ไปไปไปวิ่ง เฮ้ย เราต้องไปถึงประตูให้ได้ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไงคุณหมอมาแล้ว โอ้ย เรียบร้อย ตามเราไม่ทันหรอก เฮ้ย นี่ ไปกัน ตามไม่ทันหรอกคุณหมอ เฮ้ย นี่ระวังด้วยนะครับ ทุกคนครับ ระวังจะตกนะ ตกอย่าพึ่งนะ อย่าเราจะตก เอ้ย นี่ ไปขึ้นมาในไปเลย ปึ๊บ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  เราต้องดึงคันโยกให้ผ่าน นี่ไง อุ้ยเลเซอร์ เราต้องดึงคันโยกเหรอ อันนี้มันเป็นเลเซอร์นะครับ ทุกคนครับ ระวังโดนเลเซอร์ เดี๋ยวเราต้องไปดึงคันโยก เพื่อจะให้มันปิด อ้าว โดน
หนูเล่นให้ไหม
หนูอยากเล่นเหรอ ลองดูไหมล่ะ
หนูอยากลองเดเชอร์
เอาโอเค อ่ะ ลองเล่นเลเซอร์ดูสิ
มันต้องไปฝั่งนี้แหละอ่ะ
ใช่ ต้องไปนี่แหละ ซัมเมอร์ระวังระวังด้วยนะลูก ซัมเมอร์ไปให้พ่อหน่อยสิ เอาลองดูไหม ลองดูสิ
ช่องกมันมันเดียว
ใช่ ระวังโดนเลเซอร์ เราต้องไปดึงคันโยก เขาบอกว่าต้องไปปิดคันโยกอะ ระวังนะระวังนะ
พ่อไอแผ่นหนู
อยู่นี่แหละลูก
ทำไมถึงทับอะ
ไม่ได้ทับ
แล้วทำไมมันอยู่ไหน
เออก็อยู่นี่แหละดึงคันโยกนี่ไง
แล้วหมายถึงมันอยู่ไหน
อ๋อ นี่ไง เก่งมากเก่งมาก thank you เลยซัมเมอร์อ้าวแล้วจะไปทางไหนอ่ะ ดึงคันโยกแล้วก็มีเลเซอร์เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมเลเซอร์ไม่หายไปเนี่ย อ๋อเราต้องไปเลยปึ๊บ โอเคเราไปทางนี้ต่อ ปึ๊บแล้วก็ต้องเข้าประตู เราเข้ามาที่ห้องตรงนี้เหรอ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เมื่อกี้เราผ่านตรงนี้แล้วไปฝั่งนี้ไปเลย ระวังโดนนะครับทุกคน ระวังด้วยระวังด้วย ฮึบนี่เราต้องมาฝั่งนี้ ฮึบนี่ ต้องปีนไปตรงนี้อ้าวอ๋อนี่ไง มาไต่ท่อตรงนี้แล้วก็มาปิดคันโยกตรงนี้ เสร็จสมบูรณ์ ประตูเปิดแล้วไปกัน ฮึบ ฮึบ ไหนประตูอ๋อนี่ไงประตูเปิดแล้ว แต่เราต้องระวังเลเซอร์ฮึบนี่ เฮ้ยเกือบไป เฮ้ยเจอเพื่อนอะ ซัมเมอร์เจอเพื่อน เพื่อนหรืออะไรอ่ะเพื่อนหรือนี่
ไหนเพื่อนอะ
พวกนี้ดูเป็นเหยื่อของหมอเขาบอกว่าต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้อ๋อ ทำไงอ่ะ ต้องหลีกเลี่ยงเขาบอกว่าต้องหลีกเลี่ยง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถ้าโดนเกลือจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่ะ
ลองดูดูไหม
ฮะ นี่ไงนี่ไงต้องหลบเขาบอกว่าให้หลบนะ เราต้องหลบเฮ้ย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  กัดคอเราเลยเมื่อกี้อ่ะใช่ไหม <laughs> นี่ไง ไปกันเลย อย่าไปใกล้นะครับทุกคนครับระวัง อันนี้เป็นลูกน้องของหมอ เดี๋ยวมันจะจับเรา เดี๋ยวมันจะจับเราระวังด้วย อึ๊บนี่ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ เฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีนะมันมองไม่เห็นเราอะ เฮ้ยนี่ไปนี่ไงผ่านแล้วโอเค แล้วเราไปทางไหนต่อเนี่ย ไปทางนี้ ลงบันไดไป พึบพึบโอ้โหเจอพัดลมยักษ์อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้พัดลมยักษ์แม่งนี่อ้าว นึกว่าจะสบาย <laughs> ไปใหม่เลย มา อึ๊บ อึ๊บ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 เกือบตกเกือบตกอึ๊บ ไปเร็ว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  อ้าวอ้าวอ้าว อึ๊บนี่เอาตกตกเกือบอุ้ย โอ้พัดลมก็แรงมากนะครับ นี่ ไป อึ๊บโอเค ตรงนี้เราต้องอ๋อเราต้องทุ้ม แล้วก็ไปเลยอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอ๋อไปไหมไปไหม อึ๊บ นี่ไปเลยครับทุกคนครับระวังด้วยนะ ยากอยู่นะเนี่ยอึ๊บนี่ไงเพราะว่าลมพัดแรงมากครับ ทุกคนครับ ลมมันแรงมากเลยเราต้องค่อยๆไป อึ๊บโอเค ผ่านไปแล้วไปดูสิ ไปเลยไปเลย อันนี้อะไรอีกอะ เหมือนมีน้ำเลยนะ น้ำท่วมตรงนี้น้ำท่วมนั้นระวังด้วยนะครับ วุบ อ้าวโดน ระวังน้ำท่วมนี่ไป อย่าโดนน้ำนะครับ นี่ ฮึบ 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 อันนี้เราต้องเลือกเราต้องรีบไปเหรอ นี่ไงอ๋อเอ้ย เราต้องเลือกนะครับทุกคนครับ เราต้องเลือกนี่ มันจะมีที่มันสับขาหลอกเราก็คือว่า กระจก มันเป็นกระจกใส มันก็จะร่วงไปได้เราต้องเลือกเราต้องมาฝั่งนี้นี่ไง แล้วก็ต้องมาฝั่งนี้ ปึ๊บโอเค ไปเลย อุ้ย อึบ อ่ะ โอเคเรามาฝั่งนี้ เอาลุก อะไรอ่ะ อ๋อพัดลมยักษ์ไป อ้าว นึกว่ามันจะเหาะขึ้น ไม่เหาะนะครับทุกคนครับอันนี้มันไม่เหาะขึ้นไปข้างโดนไม่ถึง กันต่อ ยึบ ฮึบ ยากอยู่นะครับทุกคนครับแบบนี้ ยากอยู่ยากอยู่ มันจะมีพัดลมเนี่ยทำลายจังหวะเรากระโดดเวลาเรากระโดดอย่างเงี้ย นี่ไปเลย อึ๊บ อ้าว อึ๊บ เฮ้ยอึ๊บนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วก็จะผ่านแล้ว โอเค ไปกัน อะไรอีกอะ จะมีคุณหมอไหมเนี่ย เราต้องไปดูใหม่นะครับ เราต้องไปยังไงอะ ไม่ใช่ละ ไปวิ่ง ลูกบอลมาโคตรเร็วนะครับ ลูกบอลมาเร็วมาก เอ้ยยะเกือบ ลูกบอลมาเร็วมากไป เกือบ โอ้โหเกือบ เนี่ยแล้วเราจะไปยังไง อ๋อ <laughs> เข้าประตู เข้าประตูตัวนี้ <laughs> ปิดไฟให้หมดอ๋อ ผมบอกว่าปิดไฟให้หมดต้องไปปิดไฟตรงไหนอะ อ๋อต้องเข้าประตูฝั่งโน้นไป ปึ๊บนี่เราต้องมาเข้าประตูฝั่งนี้นะครับ เราต้องเข้าประตูฝั่งนี้ แล้วก็จะปิดไฟตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ต้องปิดไฟตรงนี้ ดู นี่ดู ปึ๊บ ปึ๊บอ้าว กระโดดไม่ได้ ปึ๊บ นี่จะกระโดดไฟฝั่งนี้เลยได้ไหมเนี่ย อ๋อมันมีกระจกก็คือกระจกกระโดดไม่ได้
พ่อหนูเล่นให้ไหมถ้าพ่อตายอ่ะ
โอเคอ่ะลองดู
มันกระโดดไม่ได้จริงหรือเปล่า
จริงเมื่อกี้มันกระโดดยากอะพ่อ ไปซัมเมอร์เอ้าทำไมซัมเมอร์กระโดดง่ายจังเลยอะ ปิดไฟตรงนั้นน่ะลูก นี่ไงโอเคสุดยอดมากอะ เออ โอ้เก่งมาก สุดยอดระวังระวังระวังด้วย ระวังด้วยระวังด้วย โอ้สุดยอด ไปฝั่งไหนอะนั่นแหละ ไปเลย ไปเลยไปเลย สุดยอดโอ้เก่งมากเลยอะ อ้าว ประตูไหนอะประตูนี้ เฮ้ย น่าจะบอสนะซัมเมอร์มาดู ซัมเมอร์ ว่าน่าจะเจอบอสอะ ไหนนะ ซา บา เราต้องเอาปืนเหรอนี่ไงยิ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 งเราต่อสู้กับบอส คุณหมออะคุณหมอเฮ้ยนี่ไง อ๋อ หลายตัว มาหลายตัวมาหลายตัว มันจะมีด้านหลังมาไหมอ่ะ นี่ยิง นี่เป็นไงล่ะคุณหมอ นี่ นี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอายิงยากแล้วเอ้า เฮ้ย นี่ โดนโดนโดนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาฟังนี้ดิ เฮ้ยระวังระวังมาทำสาย นี่เป็นไงสุดยอดยิงไปโอเค นี่เป็นไงล่ะ ยิง นี่เอาฝั่งไหนอีก โดนโดนเลย ยิง ตุ้ม เรียบร้อย สุดยอดแค่นี้สบายมาก ไปกันเลยครับทุกคนครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ หรือว่าเราผ่านแล้ว ซัมเมอร์พ่อผ่านแล้วซัมเมอร์ มาดู นี่ไง
นะ
นี่ไง เจอตัวพ่อแล้วเนี่ย พ่อผ่านแล้วเนี่ยเป็นไงสุดยอดเลยล่ะ
สุดยอด
เออมันมากแล้วเนี่ย สุดยอด ไปเจอกันแบบต่อไปเนาะ
อือฮึ
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
เต นะ
สวัส
สวัสดี
ดี
จ้า
จ้า